ตัดภาพมาทางพี่บัดที่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะมาเบิ่งอีกทีมงานหนึ่ง อ่าซึ่งสายจวดคือกันทางนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเป็นทีมงานพ่อตา ป้าโทพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ตัดภาพมายังบ่เคยเข้ามาบ่ได้เคยเห็นที่เห็นทาง ของบ้านหลังนี้จักเทื่อใดพี่น้องเอ้ยเนาะตั้งแต่ทางบ่าวบุญเพิ่นมาซื้อหรือว่ามาตั้งเสาให้เนาะ อ่าทางครอบครัวของแม่น้องดิ่งๆเพิ่นนี่ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยบ่จันก็ได้ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องเข้ามาเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งทีมงานสายจวดก่อน อ่าคือว่าคนกันมามื้อเช้านี้พอสั่นพี่น้องก็ขึ้นเป็นโค้งเป็นห้างเลย ว้าเนาะ เอาทางนี้ก็เป็นหัวเป็นแค่กันเบิดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเสา อันหัวสุรูปซาบลาบ เอ่อเป็นบ้านเป็นเมืองเมื่อแหละแถวนี้เนาะถือว่าเป็นหมู่บ้านจัดสรรกับบ่แม่นนี่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า สายฟืนสายไฟนิ่งลงให้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยอำนวยความสะดวกให้เบิดเนาะ อ่าได้ทั้งพี่เพิ่นเนาะได้ทั้งส่งแจดืบทั้งนี้อันนี้พี่น้องเอ้ย อยู่คนละมุมกันกับบ้านเขาไอ้พัดเนาะแต่ก็อยู่ในบริเข่งเจ้าเดียวกันนี่แหละว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ป้าผู้กำลังขึ้นห้างเลยทางนั้น ยังบ่ได้มีวีแววที่จะยาได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ รับนอนอยู่ไสเด้มื้อแดงนี่พี่น้องเอ้ยนอนอยู่พุ่นบ่เฮือนยายเพ็ญพุ่นบ่เนาะ ไปลงไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยพอดีพอดีแหละมื้อนี้ เอาบุญมาฝากก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ <laughs> เอาบุญมาฝากทีมงานพ่อตาก่อนเห็นเพิ่นบ่ได้เฮ็ดบุญจักเทื่อ เนาะ เฮ็ดแต่งานพี่น้องเอ้ยก็เลย เอานี่แหละมาฝากเพิ่นมื้อนี้เนาะถือว่า ได้บุญหลายได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานไปนำได้บุญไปนำเนาะ เอ่อบ่ได้มีน้ำมีในมาให้มีแต่บุญนี่แหละพี่น้องเอ้ยมาฝากมื้อนี้เนาะ อ้าวกราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยไปเนาะลงทักทายสบายดีเบิ่งก่อนบ่เสียงบ่บุญพี่น้องเอ้ยทางนี้
มีย่างนี่มาอีกแล้วบ่
<laughs> ยังอีก มาแล้วมากับซองผ้าป่า
โอ้ แท้นี่บ่
เอาพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อบ่เสียงบ่บุญพี่น้องเอ้ยทางนี้เนาะ
อ้าว เอาบุญมาฝากอีกแล้วเนาะนี่
แม่น
โอ้ย
<laughs> ยังบ่เสียงได้บ่บุญได้แล้วมื้อนั้นเนาะ
บ่
นะข่อยใส่แล้ว
เออบ่บุญเพิ่นได้แล้วพี่น้องเอ้ยเออยังบ่เสียง
อื ม อย่างนี้จะต้องเช็คประวัติเบิ่งก่อนได้บ่ซะ
เออ ได้เด้นี่พี่น้องเอ้ยเปิดเบิ่งเลย
เออ
เนาะ
สาธุ
ได้กันยังก็เบิ่งเอาเจ้า
โอ้ประทับตาอย่างดีเนาะ
แม่น
บ้านนี้เลย
มีกงจักรอย่างดี
แม่น
สีมันเฮืองบ่นี่
บ้านศรีบุญเฮือง
เอาใกล้ๆนี่เด้เนาะ
เอ่อเมืองจำพร
เอาเอาผมแม่นเออสีมันเฮืองเฮานี่
พุ่นก็มีสีเมืองบ่
อ๋อสินเฮืองพุ่นพี่น้องเอ้ย เมืองจำพรพุ่น
โอ้มีใบเซ็กซี่อีกบาท
อ๋อเบิ่งอยู่หั่นได้กันยังเจ้า
เจ้าจะได้บ่กันเก้าบ่ เบิ่งเบิ่งก่อน
หมายเลขสิบ
เลขสิบเฮ้ย
โอ
กันที่สิบ
้
เอาเจ้าภาพอ่านให้ฟังเลย
อ่านดูกันที่สิบเป็นได้ได
ป้าโทมื้อนั้นเนาะทีมงานเฮาได้กันที่เก้ากันเบิดเลย มื้อนี้บ่เสียงได้กันที่สิบพี่น้องเอ้ย
เอาเพิ่มตัวนี้เนาะ
อืม
เอ่อกันที่สิบ
เอาใส่
ชื่อสักกะวัน
สักวัน
อ่าสักกะวันเป็นกันงามยิ่ง ทุกสิ่งหมายมาดมุ่ง สิสมแท้ดังหวัง ไล่เมื่อคองวัง พระเวททานเมีย ให้แก่อินตาพาม
ไปใส่ก็ยังบ่พ่ออันยังบ่มุ่มประเวททานเมียอยู่เนาะ
เมื่อแรกงาน หลวงล่ำ เออ
อืม
เพื่อ
กันใดก็ได้
จะขนสัตว์ข้าม สงสารให้ มุ่มพัง
โอ้
ถึงแห่งห้องเมืองกวางเนิบพาน อินทานพามได้แล้ว ยอมือ ยอมอบ <laughs> วางคืน องค์ทำหับยิงเมียเอาไว้ พามจึงเว้นว่างให้พรดีแปดอย่าง อ๋อได้พรแปดอย่างผู้ได้นี่
แปดอย่าง โอ้ยพี่น้องเอ้ยข่อยขอสามอย่างก็พอดอกเด้อ
เออ อ่าให้แก่พระญาเวทเจ้า สมดามลังประสงค์ กันหากไผหากได้กันนี่ ศรัทธาสื่อบูชา ยกให้เก้าบูชาไว้เมนดี ดียิ่ง
ดีบ่
ไล่พรตั้งแปดประการผู้
แปดประการเนาะ แต่ว่าข่อยขอสามก็พอเด้อบ่จัน
พอบ่ พอแล้วบ่สามอ่ะ
ให้รวยให้แข็งแรง
อ่ะ อ่า
อ่าให้เจริญ
เออ
ตัวบ่พอได้นี่เนาะต้องเพิ่มเด้
<laughs> เอาสถิบรถเจ้า
เอาชิปเลยเนาะ
<laughs> เออพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ย คืออยู่ได้แบบนี้เนาะอาจ้ะ
เป็นที่ไหนก็นี่เพิ่นเอาเพิ่นมามือแรกบ่นี่
มื้อแรกได้นี่น่ะ
มือแรกแหกมันได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เออก็ค่อยคำยามแรงแต่เพิ่นก็ยังบ่ได้บางตีนบางมือจักดิอันนี้
ยังยัง
สายจวดขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับเพื่อนหลังนี้ทางบ่าวบุญ บ้านป่าเนาะเพิ่นเป็น อ่าผู้นำพาทีมพ่อตามา
พอตามา
อ่าพี่น้องเอ้ยกวง
มีเฉพาะชุดโค้ง
เขียนชื่อว่าบ่จัน
อ่าแล้วแต่บ่เสียงเลย
บ่
เอ่อบ่เสียงมีจุดประสงค์อยากเขียนก็ได้
อืม บ่เป็นหยังซะข่อยอธิษฐานก็ได้เนาะ
เอ่อ อธิษฐานเอาเสียเก้ายกเสียหัวพี่น้องเลยเนาะ
นี่เด้อพี่น้องเอ้ย หนึ่งแสนกีบ
เลย
โดยเอาได้บุญได้ส่วนนำกันพี่น้องเลยบ่บ่จันกะมุ้ยยังมาฝากได้มีแต่บุญแต่สิ่นนี่แหละ
ก็เอาบุญเอาสิ่งนี่แหละเนาะ
อ่า สุดๆแหละพี่น้องเลยเนาะ
เอาข้าวต้มขนมมาฝากก็บ่คือแล้วพี่น้องเอ้ยต้องไปวัดพุ่นแล้วเนาะ
<laughs> เออมื้อนี้ก็สิเอามาฝากทางพ่อตาเพิ่นนำ
ว่า
อ่าจบเนาะ
แม่น
ประตูเพิ่นสิไปพี่บ่น่ะ
ใช้เพิ่นสิมาพี่บ่
มาพี่บ่
ว่าไปได้บ่มัน
รถบ่จ้อยไปจัก
เนาะ
ฮึ เจอชนบทบ่
โดยชนบท
ย่านอยู่เด้อข่อยบ่เบิ่งเมนอยู่ได้หั่นเนาะ
มาทำ
เราพาเราพาเจ้าชุกมาบ่
อืม
แม่นบ่มาเนาะเลย
เออ
อ่า
เอาสาธุ
ว่าแล้ว
โดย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 
สาธุเด้ อบุญนำครั้งนี้
เนาะ
ได้บุญนำกันเด้อบ่เสียงเด้อ
เนาะ อันพร้อมด้วยครอบครัวเด้อบ่จันเด้
เจ้า
อเออเอาเนาะ
สาธุพี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องเอ้ยเนาะยกแต่เก้า
เอาบุญนำกัน
ย่อใส่หัวพี่น้องเอ้ยได้บุญได้กุศลนำกันเด้อบ่เสียงเด้อพร้อมครอบพร้อมครัวพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นงานบุญบ้านศรีบุญเฮือง อ่าวัดศรีบุญเฮืองบ้าน
พวกไง
รัตนา
เอาบ่เนาะ
เนาะบ้านของพ่อน้องต้นเพิ่นเด้อ
โอ้คุณบ่
แม่น
แต่ว่าขึ้นเป็นบ้านสีบุญเฮือง
อื
แม่น <laughs> บ้านพ่อน้องต้นถ้ามีอ่าเวลาเวลากะไปแจกข้าวแจกของลงทานก็ได้มื้อวันที่สิบเอ็ด
เออแม่นเรามีใบอยู่เดียวบ่เชิงสิเก็บไว้อยู่อ่ะเบิ่งก่อน
แมน โดยโดยพาพี่พาน้องพาลูกพาเมียไปก็ได้
โดยตรงจะว่าตรงกับปีใหม่พอดีใช่ไหมจักนี่บ่
เอ่อ ที่สิบเอ็ด
โอ้ใกล้แล้วสนเนาะเกือบเนาะ
แมนแมนที่สิบที่สิบเอ็ดนี่แหละว่าซั่น ไปสนอกว่าลายใหญ่กันห้างเดียวว่าจันเข้าไปทักทายทางทีมงานพ่อตาก่อนเนาะไปพี่น้องเลย
โดยโดย เนาะสบายดีเด้อพี่น้อง
อ่ะโอเคพี่น้องเนาะฟ้าเพิ่นเฮ็ดชงห้างรูปห้างหน้าตาแบบใดเด้อันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะโมเดิร์นคือกันอยู่บ่ โอ้โธ่พี่น้องเอ้ยเนาะเสียงชวดๆเฉียดๆอยู่ทางนี้ โอ้สิเป็นเฮ็ดทรงโมเดิร์นคือกันอันนี้เนาะ แต่ว่าอยู่ใน สิบสองต้น เออโอ้เพิ่นเฮ็ดไปพุ่นอีกเนาะ แปลกหูแปลกตาแท้อันนี้ไอ้สร้าง มาเนาะเพิ่นสิเฮ็ดทรงแบบใดแบบใดเด้อันนี้ <laughs> เออเจ้าของบ้านเจ้าของเฮือนเพิ่นอยู่อยู่บ่
มาแต่ก่อนเที่ยงพอ
เมื่อแล้ว โอ้สบายดีเด้อเนาะ สบายดีว้าสบายดีทั้งแผนกขั้นสูงทั้งน่ะ
สบายดี
<laughs> โอ้ระวังคนตีตกจะหัวกันได้ทางนั้นเนาะสร้างเตี้ย
สบายดีจะพามือยันตก
อ้าโธ่โอ้โธ่ <laughs> แกขี้หูขี้ตาไม่ได้ได้นี่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันหยุดทันเช้าบ่นี่คำได้ได้นี่
เอาเอ้ย เอาปิดมาให้เลยตัดออก
อ๋อ
เออ
เออ
มาตัดออกเดี๋ยวเลยเจอไปเลย
โอ
มาเนี่ย้
พี่น้องเอ้ย
บอไปไปไปบอไปดิ
ผู้ทางนั้นพระเอกกัน หัวหน้าเพิ่นจ้องแนมอยู่ทางนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ วัดด้วยสายตามุมไกลว่าซั่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ
ดึงมาทีละ
เนาะขนาดกว้างห้อมซำใดเด้นี่พี่น้องเอ้ยสิถามไผเนาะได้อันนี้เนาะ
เออเออเออไปแล้ว
ทางพ่อตาเพิ่นว่าอยู่ไกลแท้นี่มาพี่พ่อตา
ไปลุ่มบ่อีกบ่
เออ
เออไม่ละไม่ละ
เบิ่งหันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อโอ้ไปยังทั้งละขั้วเพิ่นผู้พี่น้องเอ้ยเป็นเพียกโยอันนั้นเนาะโอ้ <laughs> คัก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 อันนี้พี่น้องเอ้ยเป็นไม้เป็นตอกเนาะสุรูปซาบลาบอยู่ อืม
เฮ้ย แตกบาดนี่
อ๋อ
อ๋อญาตินี่เนี่ยแตกก็ขึ้นมาสูง
หมดมีกระโปรงกระเป๋าว่าเพิ่นใช้ไปนั่นบ่นะ
ใส่น้ำบ่
<laughs> โอ้ใส่กระตุกน้ำพี่น้องเอ้ย ทางทีมงานเพิ่นก็ได้ เอ่อ ใส่กระตุกกระตุกน้ำเอาเป็นถุงแทนเนาะ เออโอ้แต่ว่าเห็นฟืนไฟคือจวดจ้าดอยู่เมื่อกี้นี่แสดงว่าใช้ฟืนใช้ไฟได้อยู่อันนี้เนาะ เออสะดวกสบายอยู่แต่พี่น้องเลยเออฟืนไฟอันใต้ได้เลยอันนี้เนาะ
โอ้บ่จันมาแจกเงินบ่เหรอ
ฮะ
แจกเงินบ่เหรอ
ว้ายพี่น้องเลย
ตาไว้เลยนะ
เออถามไว้
บ่แล้วพอ
เออ
แต่ว่าไปแจกเงินได้คนละช่องจังบ่
อืม เออเอาพี่น้องเลยเนาะ
กลัวกลัวไอ้ช่องเงินอีกได้
มาแต่เก่าสิเห็นว่าจันเอาเอ็มร้อยเอาน้ำเย็นๆมาฝากมื้อนี้แปลกหูแปลกตาแน่ได้พี่น้องเลยเอาบุญมาฝากทีมงานพอสร้างมื้อนี้พี่น้องเลย <laughs> เอ่อย่านว่าเพิ่นนี่เฮ็ดแต่งานบ่มีโอกาสได้เฮ็ดบุญนะนะพี่น้องเลยเนาะมื้อนี้เอาบุญมาฝากเอ่อใส่ซองพี่น้องเลยเนาะ
ร้อยบุญให้ยังได้ได้บุญเนาะ
อื มเออเท่าใดก็แล้วแต่พี่น้องเลยเนาะใส่สิบใส่ห้าใส่พันสองพันก็ได้เนาะได้แต่ศรัทธาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ว่าจันขอเป็นสะพานบุญให้เพิ่นเอาบุญมาฝากได้พ่อตามื้อนี้
เออดีแล้วได้บุญและฉิดเนาะ
<laughs> จะคนก่อทีมงานเจ้านี่
หกคน
หกเอาเอาหายไปใช้
บ่ได้มา
อ๋อ
ขาลาออก
ลาออกสองคนเออ <laughs> โมเมนต์โมเมนต์ไล่ออกบ่
หัวหน้าหัวหน้าให้ดีแล้ว ไปหัวหน้าละหัวหน้าให้ดีครับ
เอ อหกเนาะอ่าเดี๋ยวเสียเบิ่งครับพี่น้องเลยเออเอาบุญน้ำกันเด้อพ่อตาเด้อว่าสั้นว่าซี่ได้พี่น้องอันนี้อ่าแล้วแต่พ่อตาเนาะพี่น้องเนาะอ่าแล้วแต่ศรัทธาพี่น้องกัน
บุญบุญแท้น่ะบ่จัน
บุญบ้านอ่าศรีบุญเฮืองอ่าเมืองจำพร
มืออะไรก็
อ่าวันที่สิบเอ็ด
ใกล้ๆบ้านใกล้ๆบ้านเฮาเด้มันถึงเฮืองเนาะ
เอ่อบ่วันศรีบุญเฮือง
บ่แม่นเรื่องนี้ไหน
แม่นบ่ทางกิโล
บ้านรัตนาอ่ะนะบัดบ้านรัตนา
อ๋อคนละเฮืองซั่นเนาะ
เมืองจำพรอยู่ทางสุยพุ่นแหละเออบ่มีหยังมาฝากมีแต่บุญนี่แหล้วพี่น้อง <laughs> เออเนาะ
แล้ว
คือคือว่าเก็บไปเลยบ่
แล้วมื้อใดเพิ่นเอาซองน่ะ
อืม
ฮะ
ซองมื้อใดจะเก็บซองน่ะ
มันเก็บไปเลยบ่
โดยอันวันอ่าวันที่สิบก็ได้มื้อใดก็ได้เอาไว้ก่อนก็ได้เออ
เอาบ่ได้
แต่ย่านขนาด เออเอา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 
บ่ห้องสูงโพด
พากันนอนใช้พ่อตามื้อนี่
ขึ้นได้มองเก่า
อ๋อพากันย่างมาพุ่นอีกอ๋อคือบ่อันพากันอันนี้อันตุ๊บน้อยนี่บ่ได้บ่
เป็นเจ้าของเขา
อืมผัวยังบ่คุ้นแก้วเนาะ
เดี๋ยวนะที่ขาดแล้วก็เหลืออยู่
<laughs> เออ
ไปใช่ตัวนี้
พี่น้องเอ้ยลองเบิ่งลองเบิ่ง
อยู่นี่ครับ
อันนี้พ่อตากว้างห้อมสำใดก่อเฮือน
หกคูณเก้า
หกคูณเก้า
หกคูณเก้าเลย
โอ้มันเป็นซิกแซกเนาะซิกแซกไปทางนั้นอีกพี่น้องเลย
ทางสันหก
เอ่อทางนั้นเก้าทางนี้หกเนาะ
เฮ็ดนี่เรียบร้อยแล้วบ่นี่หลังนี่
มันก็ไล่รวมเท่านั้นก็ไปมันก็ สิบสอง
อืม เออเมาเท่าแล้วเลยบ่เฮือนหลังนี้กะ
บ่
เฮ็ดตามขั้นตอนคือเก่า
ขั้นตอน
อ๋อ
เห็นมุงหลัง
มุงหลังใส่หลังคา เอ่อราคาหนึ่งเนาะ ถ้ามีต่อก็สุดแล้วแต่เพิ่นอีกเนาะ
อืมสุดยอด
อืม
เมื่อนอนบ้านจักคืนเนาะคืนเดียวจัก
เมื่อนอนบ้านนะสามคืน
อื
เออใครอยู่จ้ะ
มพี่น้องเอ้ย <laughs> เออเมื่อเมื่อเมื่อมาอยู่เนาะ
เออ
เออเพราะมีหลายคนอยู่พ่อตาคือบ่ออกรถเองรถว่าซั่น
ฮะ
เออเอารถเป็นรถตัวเองคนทีมงานตัวเองรถบ่ได้บ่
เอาเอายังชื่อเอายังชื่อ
<laughs> เออยังบ่มีเนาะ
เอายังชื่อ เอ้ยเขาไว้มีอะไรเนาะมีรถไถได้มันหาเงินมาซะ
อืม <laughs> เออเพิ่นสิว่าฮอดพอดีค่ำพอดี
พอดีคำพอดีเลย
เออ
มีรถไถ
เออ
แต่รถตัวนี้มันบ่มี
แม่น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 
ออกเองก็บ่มีเงินนี่แหละเนาะ
เนาะเพียงเนาะมันก็ราคาเนาะ
เออโธ
เฮาก็หาพอ่ได้พออ่ากินไปมื้อเนาะ
ราคาละหมื่นนี่เอออ่านสิได้อยู่
อืมพี่น้องเอ้ย เอาเอาถามเนี่ยถ้าเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆนี่สิได้อยู่บ่กะว่าตัวเองสิได้อยู่บ่
บ่บ่ได้ดอก
บ่ได้
บ่ ได้แต่พอใช้พอกิน
เอ้า คือว่าจังซั่น
อ่ะ ไล่เมื่อเลยครับเพื่อ ให้ท่านนั้นท่านนี้เมื่อไปถึงกลับเมื่อท่านนั้นเบิดเลย
<laughs> แบบว่าหาเช้ากินค่ำแล้วนี่เนาะอ๋อ
อืมเช้ากินข้าว มันบ่พอสิได้แล้วมันงานซำนี้สิได้บ่ได้บ่
แบบ จุนเจือเนาะแบบว่าบ่ขัดสน
ก็ว่างานนั้น ถือผู้ละหมื่นนั่นบางที
อืม
อันนี้งานนั้นเพิ่นหนึ่ง สอง สามพัน
อื
จังมันสิเก็บยังไง
ม พอดีเผื่อแล้วงานนี้โอนเมื่อให้ลูกให้เมียเบิดแล้วทางนั้น
ไปแล้ว
เออ
มันจะได้หยัง
โดย
ก็ว่างานนี่เนี่ยรับเท่าละหกหมื่นมันบ่ถือผู้ละหมื่นนั่นเอองานหน้าก็หกหมื่นไปไล่ๆไปเรื่อยนั่น
อืม
บ่ได้ก็โฮมมาเล็กน้อย
ก็สิเห็นเห็นหัวอยู่ตัวนั้นเนาะ
มันสิเห็นหัวอยู่
เออโดยโดยพี่น้องเอ้ย
งานไล่ผู้ละพันสองพันนี่มันถึงสิได้
<laughs> เนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ พอได้แต่ชื่อกิน
อืม เอาเอาเอาซะเนาะ
อืม
เอาเฮ็ดเว้าบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะเทื่อเฮ็ดไปเฮ็ดไป เทื่อกันได้ก็มีได้
บ่
<laughs> อ่า
งานเบิ่งว่าบ่ได้
<laughs> กะประมาณจักมื้อพอสร้างอยู่นี่
ก็มื้อนี้ก็มาเฮ็ดแล้วมันหนึ่งสิบ สิบเอ็ดโมงบ่เสร็จ
โอ้สิบสิบเอ็ดโมงได้ซำนี้ อ้าตัวไวขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะจวดจ้าดขนาด
มาก็ เฮ็ดกินข้าวกินน้ำเพิ่นจะได้เฮ็ด
เออคำว่าเต็ม
นี่ก็เช้าเมื่อยสี่เทื่อพุ
โอ้
ขึ้นมาเล็กน้อยแล้วเรามาก็คนห่มนี่แหละมันฮ้อน
มัน มันฮ้อนเนาะ โอ้ยังดีเท่าว่ามีห้องน้ำได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ห้องน้ำเรียบร้อยแล้วอันนี้
พอได้ห้องน้ำได้บังพอได้พากันนั่งดิน
อื ม
นั่งชะเมอย
โดยโดยโดยเอาข้าวน้ำซ้ำปลาเพิ่นมีแนวอยู่แนวกินแล้วบ่มื้อนี้
เออการนี้
เอ่อข้าวในสิหนึ่งเองมื้อนี้เนาะ
เอออยู่พุ่นนะ
อ๋อ
สาวเพ็ญเพิ่นสินึ่งให้กิน
โอ้ใส่พี่น้องเอ้ยทางเอื้อยเพิ่นสิหนึ่งให้อยู่ทางนั้นเนาะ <laughs> คักๆๆ
จำแล้วนี่ก็แม่นเฮ็ดเฮือนเราบัดนี้
โอ้ต่อเฮือนเราเลยติดไปประตู
กระเบื้อง ติดกระเบื้อง
ติดกระเบื้อง
ติดกระเบื้องก็เข้าประตูใบบานประตู
ทาส่งทาสีก็จะได้ขึ้นนี่ได้นี่เนาะใกล้ได้ได้นี่
เออให้มันทันขึ้นนี่เด้
เออ
หากก็ชื่อมาแล้วยินเขาว่าชื่อมาแล้วกระเบื้อง
อืมเอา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 พี่น้องเอ้ยดีใจนำเนาะมีงานตลอดพี่น้องเอ้ยพ่อตาเฮาก็ได้เอ่อแล้วจากเฮือนเอ้ยเพชรนี่ก็สิไปทางเฮือนบ่าวบุญสารวัตรต่ออีกได้นี่
เออเดือนเดือนหกพุ่น ก็ได้ตัวนั้นก็มาเอาตัวนี้
เอาตัวนี้ก่อนอีก
เมื่องานนะข่อยนะ
ว้าว
ข่อยอยากดำหน้าปึ๊บหาข่อยนะ
เพื่อนน้องโม
ข่อยมวยเมื่อ
เออเฮือนน้องหมูอีก
ฮอดยามดำหน้าได้ห้ามดำเด้อเฮือนข่อยเด้องานข่อยนะ
อืมตายคักพี่น้องเอ้ยงานจองไว้ปีหน้าผู้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยแล้วแล้วชาติป่าดเอ้ย
เรื่องแล้วสร้างเตี้ยบ่ได้เด้อเจ้า
สิได้เฮ็ดนาอยู่บ่ช่างเตี้ย
ต้องเห็นหน้าเด้อ
โอ้ย เฮ็ดคือพ่อตาเพิ่นว่าหั่นแหละ
อืม
อืมเพื่อเทศได้ตัวนี้ตัวนั้นเบิดแล้วตัวใดก่อนนะ
เนาะ
โอ้ย
เอาเอาเอาใส่พี่น้องเอ้ยดีกว่าบ่มีงานเฮ็ดเนาะเฮ็ด
เออ
ไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังได๋ซั่น
เออห้องเออห้องในห้องเนี่ยมันสูงเนี่ย
อืมอืมฮ้อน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 อ่าโอ้โหเออไปซะเนาะจังซั่นอ่าเฮาลาก่อนเด้อพ่อตาเด้อ
เออใช่แหละ เออ
มื้อหน้ามื้อในสิมาดินน้ำใหม่อีกเด้อโดยสบายดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เออเอาบุญมาฝากเอาบุญมาฝากเนาะเออมื้อวันที่สิบเอ็ดพุ่นแหละเนาะยังอีกหลายมื้ออยู่เจ้า
เออก็ดีอยู่ได้ได้ได้บุญได้ศีลอยู่
โดยอ่าสบายดีเด้อทางเตี้ยเด้อ
ฝากยังไม่เมียบ่ ฝากยังไม่ลูกให้เมียบ่
บ่พักแล้วฮะก็มามื้อนี้เนาะ
<laughs>
ทันทันได้ทันได้
เออ
นี่จะฝากความคิดฮอดคิดถึงเนาะ
โอ้ยแรงก็โทรหาบ่ยากดอก
อืม
เออ
เออบ่เห็นเจ้าของเฮือนซ้ำพี่น้องเอ้ยเจ้าของบ้านเพิ่นบ่มาเนาะ
มาแล้วมาแล้วเป็นเมื่อแล้ว
อืมมาแต่เว้นพุ่นว่าซั่นเนาะ
มาแต่เว้นพุ่นแล้ว
เออดีได้แล้วก็ลูกน้อยสองคนพี่น้องเอ้ยเป็นแม่แม่ไม้เนาะเอ่อแม่ไม้ลูกสอง <laughs> เออไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่จันก็สิขอลำลาซะก่อนว่าที่นี่เนาะค่ำเลยหาซื้อข้าวซื้อของหรือว่าเตรียมเสบียงอาหารตุนไว้ให้ทางน้องเชอซะก่อนเนาะก่อนสิขึ้นไปเหนือมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะทางบ่จันสิเดินทางน่าสิไปนอนจักสองคืนเนาะรอบนี้ก็จักสิไปไปสิไปแน่เพราะว่าที่แน่ๆนี่บ่าวบุญสารวัตรกับบ่าวจันสองคนเนาะอ่ากะทางบ่าวบุญเพิ่นก็สิขึ้นไปทางเฮือน น้องนาง เนาะบ้านบางคุณนั่นแหละพี่น้องทางบ่าวจันกะจุดประสงค์หลักๆรอบนี้ขึ้นไปเมืองนอง บ้านของน้องพันน้องสอน พี่น้องเอ้ยทางผู้ใหญ่บ้านเพิ่นโทรมาหาแล้วว่าไม่มาครบเบิดแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เนาะเพิ่นไล่เส้นหนึ่งนั่น เม็ดเม็ดยี่สิบห้าพันกีบพี่น้องเอ้ย สองหมื่นห้าพัน เนาะป้าจากชีวิตเบิดเป็นเท่าไรล้านพุ่นไปจักอันนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเนาะไม่ดีไม่งามหรือว่าพ่อบ่พ่อจังใดพอเฮือนหลังนี้ลนนานเลยเนาะหากะ ได้ข่าวมาว่าได้แต่ไม่เดี๋ยวสิไปหาสร้างหาหยังอีกพี่น้องเอ้ยดุนน้ำกันเนาะว่าสิทันบ่ปีนี้พี่น้องเอ้ยอ่าไปซะเนาะสำหรับวันนี้บ่าวจันมาแจกซองผ้าป่าพี่น้องเอ้ยเนาะโมเมนต์ซองผ้าป่าซองบุญ บุญบ้านของพ่อน้องต้นเนาะบัตรบ้านอ่าศรีบุญเฮือง บ้านอ่า บัตนาบ่พี่น้องบ้านรัตนาเนาะ อ่าเมืองจำพรพี่น้องเอ้ย <laughs> เสียงสวดๆเจียดๆเนี่ยมื้อนี้ก็ได้เนาะ ไปซะพี่น้องยังหลายอยู่เด้อเนาะเดี๋ยวไปหาแจกหาใจก่อนไปพี่น้องเอ้ยเราสำหรับคลิปนี้ลำลาก่อนเด้อเนาะสบายดีพี่น้องบัดสุขุสุคนไปพี่น้องกันเดินทางก่อน <laughs> ฮ้อนฮ้อน อ่าผู้ ทรงแบบว่าทรงน้อยเนาะเพื่อนเพิ่น ทรง เอ่อความกว้างกะเท่าใดก็เพิ่นว่าเมื่อกี้นี่ เก้า เก้าคูณหก มันเป็นซิกแซกพอดีพอดีพี่น้องไอ้ซำนี้เนาะบ่ใหญ่เวอร์วังอลังการ อ่าและก็บ่สิ้นเปลืองงบประมาณ ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซอยมากก็ถือว่าพอดีพองามเนาะพอดีลมเพื่อนอยู่กันสามแม่ลูก สี่ทั้งผัวใหม่แล้วแล้วคำว่าเราสิเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เออเดยเดยเดยไป